ห้าสี่สามสอง สวัสดีครับผมเข้าสู่รายการระบมหัว
อี พี ที่
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนอื่นเลยไม่ถ่ายแล้วเว้ย
เออ เดี๋ยวแล้วไอ้อิงอ่ะ
ไอ้อิงติดธุระไอ้อิงติดธุระ
ติดธุระนิดหน่อยอ่า
คือแบบว่าไม่สามารถมาออกตอนนี้ได้
ใช่
อาจจะไม่เห็นมันสักพักแต่ก่อนเลยคือเราได้ถ่ายกันสักทีหลังจากที่เราไม่เจอกันประมาณเกือบสองอาทิตย์
ใช่เกือบสองอาทิตย์
กูบอกเลยคลิปสเต็กเฮ้ยสต็อกหมดแล้วนี่เป็นไงเป็นไงเล่นเองเลย
เออ นึกว่าจะมาอีก
เดี๋ยวเข้าเรื่องเกมวันนี้กันดีกว่าว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรเกมนี้มีชื่อเกมว่าที่กูคิดมาเลยนะนัดเดียวรอด ไม่ดีว่ะ นัดนี้ต้องรอดเอ้
เอ้
ยเอ้ยเกือบเกือบเกือบ
ย อันนี้เพิ่งกินเมื่อกี้เลยปะ
เออเดี๋ยวคิดกูเลยชื่อเหมือนแบบชื่อเหมือนหนังสมัยก่อนป่ะแบบคนเล็กหมัดเทวดานี่ไงชื่อ
อ๋อเออ อ่าง่ายๆได้ใจความ
ชื่อเกมอะไรนะ
นัดเดียวรอดก็
นัดนี้ต้องรอดเออนัดนี้
เออไอ้เหี้ยกูก็ลืมไปแล้ว
ถูกหรือเปล่าไม่รู้ลืมไปแล้ว
เออ
คือตอนนี้อุปกรณ์เราอยู่บนโต๊ะแล้วเรียบร้อยอาจจะมีขวดอยู่สี่ขวดที่เห็นมีวิปครีมมีช็อกโกแลตซึ่งทุกตานี้ก็จะมีไอ้สองบทลงโทษนี้อยู่ทุกตา
ใช่ใครแพ้ก็จะดม
กินอร่อยเลย
ช็อกโกแลตกินแล้วเทวิปครีม
นี่ แย่งแย่งกันเล่นเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเลอะเทอะไม่เจอกันนานก็งี้แหละ
เออเออเออ
ขวดเนี่ยมันเหมือนว่าเราจะมาเป็นตั้งเป้าทำไมเราถึงต้องตั้งเป้าเพราะว่าวันนี้เราจะใช้ตัวนี้ในการเล่นเกมวันนี้กันอันนี้เป็นปืนแบบช็อตแบบสั้นๆคือยิงออกเป็น
อุ้ย
กูมองอย่างเดียวเลยนะ ว่าออกจากบ้าน
เออกูก็ตกใจเฮีย
เฮ้ยทำไมต้องมีสี่ขวดเพราะว่าเราได้ทำฉลากในถ้วยนี้ในถ้วยนี้จะมีฉลากคำว่าช็อกโกแลตกับวิปครีมแล้วก็จะมีคำว่ารอดอยู่ซึ่งในแต่ละตาเนี่ยเราจะมาทำการเขย่าแล้วก็หยิบมาหย่อนหย่อนหย่อนใส่ขวดไหนขวดไหนไปแล้วก็จะตั้งตั้งแล้วเราก็ยิงล้มเกมก็จะคร่าวๆประมาณนั้นโดยในแต่ละตาหรือของแต่ละคนน่ะจะได้ยิงคนละสองนัดแต่ว่าสมมุติว่าเฮ้ยผมยิงอ่ะไม่โดนทั้งสองนัดเลยแปลว่ากูต้องมอบต้องโดนทั้งวิปครีมและช็อกโกแลตเลยแบบปุ๊บสองฝั่งซ้ายเลย
อืม อ่า ดูจากขวดก็น่าจะ
มันโดนอยู่แล้วแหละ
เออโดนอยู่แล้วแหละ
อืมโดนที่ทีมอยู่แล้วแหละ
ยังไงโดนแน่เออ
ไปเดี๋ยวเริ่มราวที่หนึ่งกันเลยเราเล่นประมาณสามราวนะฮะ
ต่อไป
อย่างราวแรก
กูก็แทกคำให้ลงไมค์
เยโดเฮ้ยเฮ้ยหันมาเฮ้ยมาไงเนี่ย
มาไงวะของใครวะเนี่ย
กูใส่ก่อนเลยอะ
มึงรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้กูก็ไม่ได้มองไงขอให้มันมีคำว่ารอดสักสี่กระป๋อง
ผมจะเริ่มยิงแล้วนะ
คือเอาขวดนะเพื่อนไม่เอากล้อง เอาขวดนะเพื่อน
หนึ่งสองสาม ผมแม่นักยิงปืนเก่า
ปกตินี่เคยยิงที่ไหนมาก่อน
ปกติยิงที่บ้านยิงกระต่ายอ่ะ
ผมตามผมเลยแล้วกันยิงกระต่ายบ้าบอกูยิงคอห่านทุกวันยังไม่พูดเลย
เอ้ย ไม่ใช่
มาตามผมเมื่อกี้มึงเล็งขวดนั้นใช่ไหม
ใช่
กูไอ้เหี้ยเออว่ะพอเป็นคนยิงแล้วมันตื่นเต้นว่ะเออ
ตื่นเต้นดิและนี้เหลือน้อยด้วย
ถึงว่ามันมึงยืนนาน
เออ
ๆไม่พูดว่าอะไรยิงแม่งเลย น้ำเบอร์ไงน้ำเบอร์แล้วต่อไปเราจะมาเปิดกันว่าเฮ้ยอันไหนคืออันไหนนะฮะเฮ้ยตื่นเต้นป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
รอด
เฮ้ยอะไร
รอดเดี๋ยว
ไอ้ยังไม่เปิดเงียบๆด้วย กูถอดแว่นรอเลย
อู้ขอบคุณพระเจ้า
ชอบกันแล้ว ชอบกันแล้ว อืม
อร่อย
อร่อย
สปาที่ไหนอ่ะ
แถวบ้าน
เอ้ย
ช่วงนี้กำลังฮิตสปาโคน
ชาโค
ไปรอบที่สอง หลับหน่อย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แก้วถ้ารู้นะหน้ากูไม่เป็นอย่างนี้หรอก กูยิงก่อน
กูให้กูให้มึงเริ่มก่อนเลย
ทำไมไอ้อิงไม่มา
อยากให้มาโดนความเละๆด้วยกัน
ยิงก่อนนี่มีสิทธิ์ที่จะรอดเพราะไอ้เบนซ์เมื่อกี้ไอ้เบนซ์ยิงก่อนมึงรอดเนี่ย
ใช่
ลำบากว่ะมันเหมือนแบบมีน้ำมูกติดหน้าตลอด
เออไอ้ตลกว่ะ
เฮ้ยแล้วมือซ้ายแล้วทีนี้หนึ่งสองสาม
กูนึกว่าจะไม่โดนแล้ว
อ่ะไอ้เบนซ์เฮ้ยทางนี้นี่ยังไง
อยู่นี่แหม สามสองหนึ่ง
โอ้โห มึงโคตรแม่นเลยว่ะ
เป๊ะเกิน มาแลกกันไหม
ไม่เว้ยกูเชื่อในหมัดของกูกูเปิดก่อน
กูให้ลุงเปิดก่อน
ขอบคุณท่านมาก สารหมายนี้ฝากถึงท่านว่า วิปครีมวิปครีม
บอกอีกทีนึง
ยิงก่อนนี่มีสิทธิ์ที่จะรอดอ๋อไอ้เบนซ์เมื่อกี้ไอ้เบนซ์ยิงก่อนมึงรอดเนี่ยใช่ สามสองหนึ่ง
แลกกันไหม
ไม่เว้ยกูเชื่อในหมัดของกูกูเชื่อในหมัดของกู
เฮ้ย แก้วนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไอ้สัส เป็นนักปั่นไปเลย เฮ้ยมึงมาเปิดให้กูดูด้วยดิ
เฮ้ยรอด รอด
ไอ้เว้ย มึงโกงปะเนี่ย
ไม่ได้โกง
มึงไหว้พระอะไรเนี่ย
ไม่ได้ห้อยเลย
มึงเอาพระอะไรมามึงบอกกู
ไม่มี มากับตัวกับหัวใจอย่างเดียว
เย็ดเก้ไหนๆก็รอบสุดท้ายแล้วใส่สองเลย
ใส่ซองเลยเหรอ
ถึงรอดก็โดนอ่ะ
เชี่ย
มันคงไม่มีแบบรอดรอดลงไปหรอก
กูทั้งรอดรอดนี่กูแบบโคตรลัคกี้เลยนะ
รอบที่สามรอบสุดท้าย มาวะโอ้โหรู้สึกอื้อๆไงรู้สึกหน้าตึงๆ
อืม
กูขอสัมภาษณ์ก่อน กูรู้เลยว่าขวดนี้มันเรียกหากูว่า รอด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 ขวดนี้บอกกูแล้ว
เละ
ชิบหายแล้ว เหลืออีกนัดหนึ่งเหลืออีกนัดหนึ่ง
ขวดมันก็ตั้งอยู่สี่ยิงผ่านเฉยเลย
เฮ้ย ใจวิวเลย เหมือนแบบเหมือนไม่มีชีวิตอยู่แล้วอ่ะมันก็ต้องแบบมันเก่งๆไงไม่รู้
เออรู้จักเจมส์บอนด์ปะ
ไม่รู้ไม่เคยดูปิดทีวีทุกทีวีพังทุกห้องแล้วตอนนี้
จะชวนคุยหน่อย
ไม่ชวนไม่ชวน
สิบ เก้านานไป
ไม่ขัดด้วย
สาม
เหนียวไปหมดแล้ว
สองหนึ่ง
โป๊ะเชะ ถ้ามึงรอดหมดอ่ะกูกูว่ามึงโกงเพราะมึงเป็นคนทำฉลากเพราะกูว่ามึงโกงแล้วมึงรอดหมดอ่ะ
กู กูโคตรโชคดีกูไม่รู้เรื่องจริงๆคลีนคลีนเลยอ่ะเอ๊ะตื่นเต้นว่ะรอบนี้กูว่ากูโดนไอ้สองรอบแรกกูก็คิดแบบนี้เหมือนกันว่าโดนแต่รอดเฉย
มึงเป็นคนม้วนฉลากเลย กูไม่คิดอะไรเลยตอนนี้คิดอย่างเดียวอาบน้ำอยากอาบน้ำแล้วตอนนี้
อาบน้ำ
เปิดก็เปิดทีละอันเลย ไม่ต้องเปิดกูเห็นแล้วแม่งเปียกไอ้สัตว์ช็อกโกแลต
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
กูเห็นแล้วแม่งเปียกไอ้สัตว์ช็อกโกแลต
โบ๊ะ ช็อกโกแลตเหรอช็อกโกแลต
เอากูบ้างดิไอ้สัตว์ตอนนี้กูเป็นนิกฟิวรี่แล้วเนี่ยลืมตาข้างเดียวเนี่ย
ยังไงกูก็ต้องโดนอยู่ดี
กูถือรอเลย
เฮ้ยรอด
ไอ้
เฮ้ย รอด
ไอ้เหี้ยกูเฮ้ย
I'm lucky
เฮ้ย เฮ้ยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอโต๊ะ
มองไม่เห็นหนักเลยทีเนี้ย
เหมือนมึงไปลงโคลนที่ไหนมา
แป๊บนึงนะขอเคลียร์ระบบตรงนี้ก่อน โอ้โอ้โอ้เหนียวอ่ะ มึงเปิดอีกอันมาไอ้อย่างนี้อ่ะถ้ามึงรอดอีกอันหนึ่งสองอันนี้กูยอมโดนเลย
อ่าพูดเลยนะ
เออถ้ามึงรอดมันไม่มีทางที่จะรอดอยู่ในแค่ขวดเดียวหรอก
เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้เบงรอดเฮ้ย
อะไร
รอดเฮ้ยรอดเฮ้ยรอดเฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้เบงรอด รอด
ไอ้
รอดรอดสองอัน เฮ้ย
ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เอ้ย วู้ฮู้ ยิปปี้
เฮ้ยกล้องอยู่ทางไหนบอกกูที
กล้องอยู่ทางนู้น
ฮะ
ทางนู้น
กูจะรู้ไหมว่าทาง
ทางนี้อ่า
เออเฮ้ยกูลืมตาไปขึ้นวางขอวางไว้โต๊ะก่อน
ไม่ใช่โต๊ะ
มึงใช่ไหม
ทางนี้อยู่นี่กูก็ม้วนดีๆกู
โอเค
กูก็ม้วนแล้วก็สุ่มให้เห็นกับตา
ว่าคนมาสายแม่งดวงดีหรือเปล่า
แอบลัคกี้เออจริงป่ะไอ้เมงนัดเที่ยงแต่ผมเลทไปประมาณสามชั่วโมงได้มาสายเสียงดวงดีอีกโอ้โหแม่ง
มึงมึงโกงไอ้เบนซ์กูว่า
ไม่ได้โกงเลยเนี่ยโอ้โห
เจอกันคลิปหน้าครับขอตัวไปก่อนคลิปนี้ถ้าชอบก็เหมือนเดิมครับ
ไลค์กดแชร์
เออเออ
กด sub ด้วยครับ
โยโยโย ลื่น
เฮ้ยแต่เขาว่ามาร์กหน้าชั่วโมงหนึ่งหน้านี่เปล่งปลั่งเลยนะเม้ง
กูว่าถ้ากูยังไม่ล้างตอนเนี้ยเป่งแน่
หมายถึงหน้า
มดกัดอ่ะไอ้เหี้ยเป่งแน่หน้ากูอะไปแล้ว